สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้นะครับผมจะมีข่าว สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับเข้าโจมตี ฐานที่มั่นของกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายอีกนะครับ ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ และข่าวประเด็นที่สองครับกองทัพไตยแลง เอส เอ็น เอ และ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายปะทะกันในพื้นที่รัฐไตแลงครับพี่น้องครับ นะครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ ได้เข้ายึดฐานที่มั่นของกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย สามวันติดต่อกันนะครับวันที่ ยี่สิบ สาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามและยี่สิบสี่นะครับสามวันติดต่อกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปฏิบัติการของกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกายามเช้านะครับ เข้าไป เผาบ้านเรือน และ เข้าไปเผา ที่อยู่นะครับ บ้านพักของ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายหรือว่าตำรวจ มินอ่องหล่ายนั่นเองครับ ก็วันนี้นะครับทางกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ หลังจากที่สองวันก่อนนะครับวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ได้เข้าไปยึดฐานที่มั่นและยึดลานตรวจของตำรวจพม่าและทหารพม่า ไปหลายแห่งนะครับทำให้ตำรวจพม่าและทหารพม่าได้รับบาดเจ็บไป ประมาณ สามสิบ นายนะครับ แต่วันเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทางกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ ประชาชนในพื้นที่กะเหรี่ยงแรงนะครับก็เข้าไปเผานะครับ บ้านพักของข้าราชการตำรวจและข้าราชการของ ทหารกบฏมินอ่องหล่ายนะครับเข้าไปเผาบ้านพัก นะครับใน พื้นที่ รัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับก็ถือว่า เป็นข่าวดีนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีกองกำลังปฏิวัติหรือว่ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนเกิดขึ้นมากมายครับในพื้นที่ ต่างๆใน รัฐต่างๆนะครับวันนี้ เนื่องจากพี่น้องประชาชน เหล่านี้นะครับไม่อยากถูกกดขี่ข่มเหงจากกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายอีกต่อไปนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาระยะเวลา เจ็ดสิบสาม ปีนะครับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายกดขี่ข่มเหงพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ พี่น้อง ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับไม่อยากอยู่ภายใต้การนำของกบฏมินอ่องหล่ายอีกต่อไปนะครับเนื่องจาก กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชนมาตลอดนะครับก็ทำทุก วิถีทางนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนเหล่านี้ ลุกขึ้นมาต่อต้านนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ก็วันนี้ก็พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแดงก็ถือว่าทำได้ เต็มที่แล้วนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแดงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับณเวลาต่อมานะครับทาง ลานตดหรือว่า โรงพักของตำรวจนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงครับพี่น้องก็พากัน ทิ้งโรงพักนะครับหนีออกจากพื้นที่ที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับตำรวจพม่าที่อยู่ใน เมือง ป่อทรายนะครับก็อยู่ในเมืองกัดล่อนะครับก็อยู่ใน รัฐกะเหรี่ยงแดงครับพี่น้องก็พากัน ทิ้งลานตดและทิ้ง โรงพักไปเลยนะครับไม่อยู่ในพื้นที่นี้อีกต่อไปนะครับ เนื่องจาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับกองทัพ พิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับได้เข้าไปโจมตี ลานตดและ กอง ฐานปฏิบัติการของกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย ไปหลายแห่งนะครับ พอถึงมาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ ทางตำรวจ พม่าและ ทหารพม่านะครับก็พากันหนีลานหนีโรงพักหนีฐานปฏิบัติการนะครับหลายพื้นที่เลยกันนะครับก็ถือว่า เป็นข่าวดีนะครับ ตำรวจพม่าที่อยู่ใน อยู่ในเมืองปอดทรายนะครับก็ พากันหนีไปหมดนะครับไม่กล้าอยู่ใน โรงพักและทิ้งลานตดและโรงพักแล้วก็หนีออกจากพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงครับพี่น้องครับ ก็นี่ก็ผมคิดว่า น่าจะหนีเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับพี่น้องเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับได้ถูกกองกำลัง พิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ทาง ตำรวจพม่าและทหารพม่านะครับก็ พากันทิ้งลานตดและทิ้ง โรงพักและฐานปฏิบัติการนะครับหนีออกจาก พื้นที่เมือง รัฐกะเหรี่ยงแดงนี้ไปนะครับก็ถือว่าพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงแดงนะครับก็ผมก็นับถือจริงๆนะครับมีแค่ปืนแก๊ปนะครับพี่น้อง ปืนแก๊ปนี่ถ้าเป็นทางบ้านผมรัฐฉานไทยใหญ่ก็เอาไว้ยิงหมูป่า ยิงสัตว์อะไรต่างๆนะครับ เนื่องจากใน รัฐฉานหรือว่าในประเทศพม่านี้นะครับ ไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์นะครับ พี่น้องสัตว์ทุกอย่างยิงได้หมดนะครับ แต่วันนี้สัตว์ก็เริ่มเหลือน้อยนะครับ เพราะว่าไม่มีการอนุรักษ์นะครับ ก็ยิงกันทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่าใน รัฐกะเหรี่ยงหรือว่าในรัฐต่างๆ ที่อยู่ในประเทศพม่าครับ พี่น้อง พี่น้องประชาชนก็ไม่มีเงินเดือนอย่างประเทศอื่นนะครับ หาเช้ากินค่ำก็ ทำไปเพื่อความอยู่รอดนะครับ พี่น้อง เพราะว่ามันก็ จะไปซื้อ เนื้อสัตว์ก็ไม่มีเงินไปซื้อนะครับ เพราะว่ามีราคาค่อนข้างแพงนะครับ อย่างคน หาเช้ากินค่ำหรือว่าพี่น้องประชาชนคนทั่วไปนะครับ ก็ไม่ค่อยมีสตางค์นะครับ ก็ต้อง เข้าใจนะครับสำหรับวิถีชีวิตของพี่น้อง ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ที่อยู่ในรัฐต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับก็จากเหตุการณ์นี้นะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและตำรวจนะครับ ก็เลย ทิ้งโรงพักและทิ้งฐานที่มั่นหนีออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า จะกล้ากลับมาใหม่หรือไม่นะครับ หรือว่าไม่มาอีกแล้วนะครับ รัฐ กะเหรี่ยงแดงนะครับ ก็ขอนับถือน้ำใจพี่น้อง และขอนับถือเรื่องความกล้าหาญของพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงแดงจริงๆครับ ก็ขอนับถือนะครับ ก็ สุดยอดนะครับสำหรับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงแดงนะครับ ครับพี่น้องครับเรามาต่อข่าวประเด็นที่สองกันเลยนะครับ การสู้รบ กันในพื้นที่รัฐไตแลง เอส เอ็น เอ นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ กองทัพ ไตแลงหรือว่า เอส เอ็น เอ นะครับได้เข้า ปะทะนะครับ หรือว่าได้เข้าไป ได้เข้าไปโจมตีนะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายหรือว่า กองทัพโจรนะครับพี่น้อง กองทัพไตแลง เอส เอ็น เอ นะครับได้เข้าไปโจมตี กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ที่ดูแลความปลอดภัยให้ ปฏิวัติแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ ชายแดนรัฐไตแลงนะครับ จากเหตุการณ์สู้รบ ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ เนื่องจากกองทัพไตแลงเข้าไปโจมตี ทหารกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ที่ดูแลความปลอดภัยให้ปฏิบัติของตนเองอยู่นะครับ ที่มาทำประโยชน์ อยู่ในพื้นที่ ชายแดนรัฐไตแลงนั่นเองครับพี่น้อง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ การสู้รบนี้เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจาก กองทัพไตแลงหรือว่า เอส เอ็น เอ ได้ข่าวมาว่านะครับ ทาง กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับกำลังคุมกันนะครับไอปฏิบัติแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน ไตแลงและ พม่านะครับ ก็เข้าไป โจมตีนะครับ แต่การสู้รบกันครั้งนี้นะครับ ก็ยังไม่มีรายงาน ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตของทหารทั้งสองฝั่งแต่อย่างใดนะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและกองทัพไตแลงนะครับปะทะกันเฉพาะเดือนนี้นะครับปะทะกันไปแล้วสามครั้งนะครับ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกองทัพพม่าและ กองทัพไตแลง เอส เอ็น เอ ไล่ปะทะกันใน เมืองคำตีหรือว่า ในเมืองเซแกงหรือว่าเมืองแกงนั่นเองครับพี่น้อง ในวันที่ หก พฤษภาคมนะครับกองทัพไตแลงหรือว่า เอส เอ็น เอ ไล่ปะทะกับกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย ที่เมืองลางนะครับพี่น้องก็ที่เมืองลางก็ วันที่ห้าที่เมืองแกงนะครับวันที่หกที่เมืองลางนะครับวันที่ห้าวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา และเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับเดือนเดียวปะทะกันถึงสามครั้งนะครับ แต่การสู้รบเมื่อวานนี้นะครับยังไม่รายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตของ ทหารทั้งสองฝั่งแต่อย่างไรนะครับทางฝั่ง ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายและทางฝั่งของพี่น้อง กองทัพไตแรงของเรานะครับ ก็ยังไม่มีรายงานเช่นกันนะครับแต่ผมคิดว่ามีแน่นอนครับพี่น้องแต่ ก็รอดูข่าวในพื้นที่ยืนยันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายได้ตายไปกี่คนหรือว่าได้รับบาดเจ็บไปกี่คนนะครับ วันนี้นะครับตั้งแต่กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายเข้ามายึดอำนาจนะครับพี่น้องปฏิบัติของ เครือข่ายกบฏมินอ่องหล่ายก็เริ่มอยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับเนื่องจากถูก พี่น้องประชาชนและกองทัพกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเริ่มเล่นงานแล้วนะครับวันนี้ ปฏิบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ถูกซุ่มถูกซุ่มโจมตี ทุกพื้นที่นะครับพี่น้องวันนี้ ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับกบฏมินอ่องหล่าย มันต้องแพ้แน่นอนนะครับหลังจากวันนี้ถูกเล่นงาน ทุก ที่ทุกทางจริงๆนะครับ ถ้าเราช่วยกันนะครับพี่น้อง ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับเราสามารถจะโค่นล้ม กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายได้นะครับถ้าเราช่วยกันครับก็รู้พี่น้อง ที่อยู่ในกระเด่งแรงนี่เป็นตัวอย่างนะครับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและ ทหารกบฏมินอ่องหล่ายไม่กล้าอยู่ในพื้นที่ พากันหนี ไปหมดนะครับทิ้งลานตดและทิ้งโรงพักไปเลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้ามาดูอย่างในพื้นที่รัฐฉานของเรานะครับวันนี้ก็น่าเศร้าใจเพราะว่า กองทัพพม่าและตำรวจพม่าก็มีเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากพี่น้อง ชาวไทยใหญ่ของเราก็ไม่ค่อย จะไปยุ่งหรือว่าไปโจมตีทาง กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายหรือว่า ตำรวจของมินอ่องหล่ายแต่อย่างไรนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานั้น ใจดีนะครับนับถือศาสนาพุทธและ ไม่ค่อย ไปยุ่งสักเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นที่มาของ การเข้ามาอยู่ มาเรื่อยๆนะครับ ทางตำรวจของมินอ่องหล่ายและทหารของมินอ่องหล่ายนะครับ วันนี้ก็ยังมีอยู่จำนวนมากนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานของเรานะครับ ก็อยากฝากถึงกองทัพรัฐฉานของเรากองทัพรัฐฉานใต้และรัฐฉานเหนือนะครับ ให้ร่วมกันมา ให้มาร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็กวาดล้างนะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายออกไปจากพื้นที่ของเราให้เร็วที่สุดนะครับ ก็อยากฝากไว้นะครับดูพี่น้องกะเหรี่ยงแดงเป็นตัวอย่างนะครับ จะได้มีกำลังใจและสู้ต่อไปนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมและเข้ามาให้กำลังใจผมตลอดมานะครับแล้ววันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ